สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ รับผลิตงานเสื้อทีมเสื้อกีฬาเสื้อพิมพ์ลายทุกชนิดนะคะ ติดต่อร้านนะคะ โทรมาได้เลยค่ะที่ 0634499282 นะคะ หรือแอดไลน์มาคุยกันที่ @poolsport ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ภูมิใจนำเสนอค่ะกับงานเสื้อทีมนะคะ เป็นโทนสีเขียวเข้มเลย สีสวยมากนะคะ สีเท่เลยค่ะ มาจากทีมงานของมูลนิธิร่วมกตัญญูนั่นเองนะคะ ขอบคุณทีมงานนะคะลายเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูไกลๆนะคะ ว่างานเสื้อเป็นยังไงบ้าง นี่ สีจริงนะคะก็จะเป็นสีเขียวเข้มค่ะ เขียวเข้มเลย เขียวเข้มแล้วก็เขียวสดมากนะคะ นอกจากงานเสื้อทีมของมูลนิธิแล้วนะคะ ก็ยังมีอีกหลายทีมเลยที่เรากำลังรอจัดส่งวันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานเสื้อกันใกล้ๆนะคะ งานนี้ด่วนจริงๆ แล้วก็เดี๋ยวรีบจัดส่งให้ลูกค้าเลยค่ะ พอมาใกล้ๆนะคะ จะเห็นสีงานชัดเจนขึ้นนะคะ สีเขียวค่ะ ฝั่งโดนแสงกับไม่โดนแสงนะคะ ต่างกันนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าความจริงแล้วนะคะ งานเสื้อเป็นสีเดียวกันนะคะ แค่สลับตำแหน่งการจัดวางนะคะ ก็มีผลกับแสงค่ะ เพราะฉะนั้นการถ่ายรูปการที่แสงส่องเข้านะคะ มีผลเล็กน้อยค่ะ แต่ว่าโดยรวมก็ยังคุมโทนอยู่ในโทนสีเขียวนั่นเองนะคะ มาเริ่มจากงานคอเสื้อนะคะ วันนี้ค่ะงานคอเสื้อนะคะ จะเป็นงานคอกลมนะคะเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเลยนี่ โอ้โห แสงปี๊ดปาดมากนะคะ สีจริงประมาณนี้นะคะ งานคอเสื้อเป็นงานคอกลมนะคะ สีเขียวนะคะ สีเขียวทั้งตัวเลย แล้วก็จะพลาดไม่ได้ขาดไม่ได้เลยก็คือโลโก้ของมูลนิธิร่วมกตัญญูนั่นเองนะคะ ขอบคุณพี่ๆทีมงานนะคะ พี่ๆทีมงานจิตอาสานะคะ แล้วก็นอกจากจิตอาสาใจอาสาแล้วก็ต้องเป็นมืออาชีพด้วยนะคะ เพราะพี่ๆทุกคนเนี่ยแทบจะอยู่กับเขาเรียกว่าเสี้ยววินาทีของชีวิตเลยนะคะ ที่เราเข้างานไปช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ พอได้ออเดอร์มาก็ดีใจมากๆเลย มีโอกาสได้ร่วมงานผลิตงานเสื้อให้กับพี่ๆทีมงานนะคะ อันนี้คืองานด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ ด้านหน้าหลังจากมีโลโก้แล้วนะคะ ก็จะมีเหมือนเป็นโลโก้ไอคอนของเขานะคะ จะเขียนว่า Rescue นะคะ อันนี้ก็เหมือนเป็นการช่วยชีวิตนะคะ ช่วยเหลือนะคะที่ เป็นเหมือนภาพเด็กผู้ชายเป็นทีมงานนะคะกำลังถือเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เป็นศัพท์ เฉพาะทางการแพทย์ที่เขาเอาไว้รับผู้ป่วยนะคะ รับผู้ป่วยหรือผู้เกิดอุบัติเหตุที่เหมือนแบบให้นอนที่เบาะของเขาที่ถาดของเขาอะไรเงี้ย ลดการเคลื่อนไหวของร่างกายอะไรแบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ งานเสื้อเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คืองานด้านหน้านะคะ งานจริงสวยคมชัดหมดเลยทั้งตัวนะคะ แขนเสื้อด้านขวานะคะ มีโลโก้ของ มูลนิธิด้วย แขนเสื้อด้านซ้ายจะเป็นธงชาติไทยนะคะ อันนี้ก็ใส่มาได้นะคะ เป็นดีไซน์เพิ่มเติมค่ะ ส่วนงานด้านหลังนะคะ เด่นๆเลย ขาดไม่ได้เลยโลโก้มูลนิธินะคะ อันนี้สวยคมแล้วก็ชัดมากๆ เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะว่า สวยชัดเจนขนาดไหนนะคะ นี่เลยแช่แด นี่ค่ะ อันนี้คือซูมมาใกล้มากๆนะคะ ถ้ากล้องเห็นไม่ชัดแปลว่ากล้องไม่โฟกัสนะคะ เพราะว่างานจริงนะคะ คมชัดแล้วก็ละเอียดมาก ลายเส้นสีสันนะคะ ถูกต้องหมดทุกอย่างเลยค่ะ นี่ อันนี้น่าจะเห็นชัดเจนขึ้นนะคะ ก็ตามที่กล้องโฟกัสเลยค่ะ เพราะว่างานจริงนะคะ สวยคมแล้วก็ชัดมากมากๆค่ะ นี่ค่ะ ร่วมกตัญญูนะคะ ร่วมกตัญญูฟาวเดชั่นนั่นเองนะคะ มูลนิธิร่วมกตัญญูนั่นเองนะคะ ก็สำหรับใครอยากได้งานเสื้อสวยๆแบบนี้นะคะ ติดต่อมาได้นะคะที่ 0634499282 นะคะ หรือแอดไลน์มาคุยกันก็ได้นะคะ